สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันในซูมเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ขอแนะนำตัวกันก่อน สวัสดีค่ะ ปอค่ะ
สวัสดีครับปอนครับ
เบนซ์ค่ะ
และแนนค่ะ
อ่ะ topic ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องเที่ยวนั่นเอง แน่นอนว่าแบบโควิดอย่างเงี้ยเนาะอาจจะทำให้เราแบบ ไปไหนไม่ได้เลย เพราะว่าแบบ จะไปไหนก็กลัวจะติด แล้วก็แบบอยู่ติดบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณผู้ชมคะก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนนะคะ ว่ารายการเราเนี่ยเป็นรายการที่แบบพาไปกินพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็เป็นแบบว่าเที่ยวทิปไปก่อนแบบมาแชร์ก่อนว่า
อืม
ถ้าแบบประเทศเปิดหรือว่าสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเราอยากไปเที่ยวไหนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้เนาะก็เริ่มมีการเปิดประเทศกันแล้ว ก็เลยอยากจะมาถามว่า ตอนนี้มีที่ไหนที่อยากไปเป็นพิเศษไหม แล้วก็เพราะอะไร เริ่มจากใครก่อน แนนก่อนละกัน
โอเคแนนก่อนก็ได้ คือถ้าพูดถึงแนนคือแนนก็ไม่ได้อยากไปแบบต่างประเทศอะไรอย่างงี้หรอกเราก็อยากเที่ยวประเทศไทยนี่แหละแต่ว่าที่คิดถึงเลยก็จะเป็นพวกตลาดน้ำนะคะแต่ที่อยากยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือเป็นตลาดน้ำอัมพวาค่ะไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเคยไปหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเคยไปนี่คือต้องนึกถึงบรรยากาศแน่ๆไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเปิดหรือยังนะคะแต่ว่าที่แนนอยากไปเนี่ยเพราะว่าตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆค่ะสมุทรสงครามแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์เราก็ไม่สามารถไปถ่ายได้ที่นี่นะคะเป็นตลาดน้ำยามเย็นแห่งแรกของไทยค่ะด้วยเสน่ห์ของบ้านเรือนทั้งสองริมฝั่งเนี่ยก็ยังคงแบบดั้งเดิมไว้เป็นอย่างดีทำให้เราเนี่ยนี่เหมือนกับว่า เหมือนกับเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวด้วยทั้งต่างประเทศและในประเทศ เองเพราะว่าบรรยากาศของที่นี่เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ทำให้เรานึกถึงแบบว่าอดีตอะเนาะแบบว่าไปเดินกับพ่อแม่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะและนอกจากนี้ยังมีแบบรถเข็นแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเอารูปมาให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือเป็นคล้ายๆตลาดน้ำนั่นแหละค่ะก็ยังมีรถเข็นแบบว่ามีร้านให้เดินแบบชิลๆกันด้วยแบบจิบกาแฟบรรยากาศดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีเสียงตามสายนะคะของชุมชนชาวบ้านในชุมชนเนี่ยค่ะระหว่างนั้นก็คือเปิดตลอดเวลาให้เราแบบ ได้แบบฟังคลายเครียดอะไรเงี้ยสร้างความคึกคักค่ะทำให้นึกถึงสมัยตอนยังเด็กๆเลยจริงๆก็คือเนี่ยค่ะที่แนนอยากจะแชร์ก็คืออยากไปที่นี่จริงๆเพราะว่า เป็นตลาดที่แบบว่าน่าเดินมากจริงใช่ไหมคะ ทุกคนก็คงอยากไป
ใช่
ใช่อยาก
อ๋อ ของแนนก็เป็นตลาดน้ำอัมพวาเนาะคือช่วงเนี้ยแบบ พอโควิดมันนานๆเข้าอ่ะคือ สถานที่ท่องเที่ยวของไทยอ่ะก็คือแบบ ซบเซาลงมากก็
ใช่เราก็อยากไปอุดหนุนเราอยากไปอุดหนุนคนไทยด้วยกันเองด้วยแหละ
ถ้าเปิดประเทศแล้วเริ่ม ใช่ถ้าแบบเริ่มด้วยที่ประเทศไทยเนี่ยก็คือจะดีเลยเพราะว่าจะได้แบบ ฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศก่อน
save ตัวเองก่อน save ตัวเองก่อนแล้วพอมันดีขึ้นกว่านี้เราก็ค่อยไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืม
ต้องถามนี่ก่อนปอนเนี่ยอะไรเนี่ย เขาเอาอะไรมาเนี่ยปอนอยากไปไหนคะเนี่ย ไหนลองแชร์มาสิ
เห็นเปล่าข้างหลังเพื่อนๆคงแปลกใจใช่เปล่าว่ามันเหมือนไม่ใช่สถานที่เที่ยวแต่ที่จริงมันคืออีเวนต์
อืม
ที่อยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่แบบ
ประเทศไหน
ประเทศอะไรอ่ะ
ญี่ปุ่นดูเหมือนญี่ปุ่นปะ <laughs> เนี่ยมันคืออีเวนต์การแข่งขันอีสปอร์ต
อืม อ๋อปอมเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้ว
แล้วก็ ใช่ก็เลยแบบอยากไปอะไรอย่างนี้เพราะว่า หนึ่งปีเนี่ยมันจะมีครั้งเดียวแล้วก็
อืม
เป็นงานเป็นมันเป็นงานเกมที่รู้สึกว่ามันอินเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยมันมีการแข่งขันที่ดุเดือด
อืม
อีเวนต์เนี่ยมันชื่ออีเวนต์ว่า PUBG Global
อ๋อเกม PUBG เกมโดดร่ม
Championship ใช่นั่นแหละซึ่งเขาจัดเนี่ยปีเนี้ยเจ้าภาพอ่ะเขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เขาเลยจัด อีเวนต์การแข่งขันอีสปอร์ตขึ้นเงินรางวัลเนี่ยโอ้โหแบบสูงมาก
โอ้
10ล้าน
เอออยากไปดูเนาะ
60 ล้านบาทซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการแข่งขันคัดในประเทศ
อ่า
แข่งขันประมาณ4เดือนเพื่อคัดเอา4ทีมเนี่ยไปแข่งต่อในระดับโซนนะยังไม่ได้ไประดับโลกนะคือโซนของ Southeast Asia 4ทีมนะที่ได้ไปก็คือ4ทีมนะมี MSC ชลบุรี แล้วก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต แล้วก็ Attack All Around
อืม อืม
แล้วก็ MITH หรือว่า Made in Thailand 4ทีมเนี่ยได้ไปแข่งขันในรอบโซน Southeast Asia ใช่ปะอันนี้ก็ไปแข่งขันกับต่างชาติออสเตรเลียไปแข่งกับมาเลเซียไปแข่งกับพม่า ก็ผ่านเข้ารอบแค่2ทีม
อืม
ที่จริง
เหมือนเราแบบว่าได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ไปดูแบบสิ่งที่เราชอบด้วยพาทัวร์ไปเลย
รอบ เดียว ใช่ พอมี2ทีมน่ะ ก็ต้องไปแข่งอีกมีโควต้าแทนประเทศไทยคือ
อืม
1ทีมที่ทำงานดีที่สุดก็ได้ไป1ทีมแล้วก็ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยคือได้ที่1ของ Southeast Asia เขาก็ได้ไปต่อแล้วแข่งระดับโลก
อ่า
อันนี้ไปแข่งระดับโลกเนี่ยก็ต้องไปเจอทีมที่ออกมาจากโซนอื่นๆโซนยุโรปโซนจีน และพวกนี้ก็เลย1ปีน่ะมีแค่ครั้งเดียวแล้วก็ค่า
อ่ะ ก็อยากแบบว่าให้เป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยกันเองด้วยเนาะ
เนี่ย
ใช่แบบ
แล้วก็ ไม่ใช่ไปแค่อีเวนต์นะญี่ปุ่นก็มีสถานที่อื่นก็ด้วยแต่อันนี้ก็คืออีเวนต์ที่
อืม อืม
นานๆครั้งมีก็เลยอยากชวนเพื่อนๆไปครับ
อืม อืมก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยกันเองด้วยนะคะส่งแรงใจแรงเชียร์ไป
นะครับ 10 ล้านบาทเชียว
อืมโอ้ยไปที่คนนี้ดีกว่าเนี่ยสวยเชียวเนี่ยอยากรู้แล้วเนี่ยเบนซ์น่ะไปไหนคะ
ก็
ไปไต้หวัน ก็คือเป็นประเทศที่เคยไปแล้วแล้วก็อยากกลับไปอีก
อืม
ที่เห็นอยู่ก็จะเป็น
แนนอยากไปมากเลยอะอยากไปมากแบบถ้าไปได้ไปนี่ต้องพาทัวร์ไหม
พาทัวร์ได้มีเพื่อนอยู่ที่ไต้หวันด้วย
ไต้หวันนี่มี
นี่แบบ อะอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
เออช่างมันปล่อยปล่อยไปปล่อยไป
ก็คือตึกในรูปที่เห็นก็จะเป็นไทเปอีหวิงอีก็จะเป็นห้างแบรนด์เนมเนี่ยแหละเหมือนพวกพารากอนอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ
อืม
ก็คือ ตึกเนี้ยมันจะมีภูเขาลูกหนึ่งที่แบบ ขึ้นไปแล้วเราจะเห็นได้แบบทั้งตึกแล้วก็วิวแบบกว้าง แบบสุดลูกหูลูกตาเหมือนในรูปเลย
อืม
ก็จะแบบ ช่วงประมาณ6 โมงกว่าๆแบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีไฟอ่ะออกมารอบๆตึก ที่เคยไปมาก็คือไปทำ timelapse มาแต่ว่าไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรก็เลยมือสั่นแล้วมันก็ไม่สวย
อืม
อืม
ใช่ แล้วก็แบบไปตอนกลางวันก็มีนะนี่มีรูปที่ถ่ายมาเอง อืมเขาไม่เห็น
โอ้
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยนะตอนกลางวันสวย
สวยมากสวยมาก
ใช่สวยมากตอนนี้ก็มีเพื่อนอะขึ้นไปแบบบนยอดที่เขาจะมีให้ขึ้นไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยได้แต่ว่านี่ไม่ได้ขึ้นไปด้วยเพราะว่า มัน700 ดอลเลยมั้งก็เลยไม่ได้ขึ้น
มันแพงใช่ไหม
อารมณ์แบบจุดชมวิวอย่างเงี้ย
อ่ะราคาค่อนข้างสูงเนาะ
ใช่เป็นจุดชมวิวที่แบบราคาแพง
เราก็ค่อยไปหาแบบในประเทศที่คล้ายๆเอาแล้วกัน
อืม
แต่เราจะพาไปที่ไหนก็คือต้องติดตามชมนะคะแต่ตอนนี้ก็แค่ spoil ก่อน
ใช่
อ่ะ
เอาจริงนี่มีอีก
อ่ะมาที่ของ
อ้าว
อ่ะไป
อ่ะทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหม
อ่ะ เว้นต่อ
คนนี้คืออยากรู้หรือว่าเบนซ์แบบมีที่ไหนอีกไหมหรือว่ายังไง
นี่มีอีกประเทศหนึ่งที่ไปแล้วแบบ มันเหมือนมี feeling ที่ fail เพราะว่าไปแล้วมันแบบฝนตก
อ๋อ
ก็คือสิงคโปร์ ไปยูนิเวอร์แซลมาแล้วมันแบบฝนตกก็เลยอดเล่นพวกที่มันกลางแจ้งอะไรพวกเนี้ย
แบบเสียเที่ยวใช่ไหม
ใช่เสียเที่ยวมาก แล้วแบบอุตส่าห์ได้ไปกับเพื่อนทั้งห้องอ่ะแล้วฝนมันตกเนี้ย
อืม
อืม
จริงก็เลยแบบ
ก็ไว้แบบ ไว้ไว้แบบ ไว้แบบถ้ามีโอกาสรายการเราก็อาจจะพาไปอืมยังไงล่ะ
<laughs> รวมตัวกันไปใหม่
อ่ะอยากรู้แล้วเนี่ยคนดำเนินรายการเราเนี่ยเขาจะพาไปไหนคะเขาจะพาไปไหนเนี่ย
นี่เลยเห็นพื้นหลังแบบนี้เกาหลีแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยติดซีรีส์เกาหลีหนักมากแบบ คือแบบเราไม่รู้ว่าเราติดซีรีส์หรือว่าเราติดคนในซีรีส์
เฮ้ย
นั่นแหละก็ พื้นหลังเนี้ยคืออีแทวอนมาจากเรื่องอีแทวอนคลาสคือในหนังเนี้ยก็จะมีแบบตอน ถ่ายตอนเทศกาลฮาโลวีนเนาะแบบชอบเพราะว่า มันดูคึกคักอบอุ่นดีแต่ว่าแบบพอโควิดเนี่ยมันเลยแบบทำ อะไรแบบนี้ไม่ได้เพราะถ้าแบบมันหายไปก็
อืม
อยากจะมาที่นี่แล้วก็อยากแต่งแฟชั่นหน้าหนาวที่เกาหลีมากเพราะว่าที่ประเทศไทยไม่สามารถจริงๆถ้าจะหนาวคือต้องไปบนดอย
ประเทศไทยไม่ใช่เมืองหนาวนะคะไม่ใช่เมืองหนาวจริงๆทุกคนมันไม่ใช่เมืองหนาวต้องบอกก่อน
เราก็แบบชอบแบบวัฒนธรรมเกาหลีชอบการแต่งตัวชอบสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอยากไป
อ่ะ ยังไงล่ะเราต้องไปแล้วไหมล่ะ
ประมาณนี้
แต่ถ้าเกิดเราไปต่างประเทศไม่ได้เราก็เที่ยวในประเทศไปก่อนเนาะทุกคน ก็ต้อง save ตัวเองก่อนในช่วงนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ยังไงคะเรามี plan จะไปไหนไหมคะแบบจะทำ vlog อะไรเงี้ย
เรามีที่ที่จะพาทุกคนไปอยู่ค่ะ
แต่ทุกคนต้อง
เดี๋ยวเรา
ชมนะคะ
ใช่
คือ
ทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปเพราะว่าตอนนี้ยังไม่จบคลิปเราจะมี
ใช่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะอย่าเพิ่งปิดคลิปบอกก่อนว่าเราจะพาทุกคนไปไหนก็คือต้องติดตามใน
vlog ต่อกัน
vlog ต่อไปนะคะแต่ว่ามันอยู่ในคลิปนี้แล้วค่ะแต่ว่าทุกคนอย่าเพิ่งปิดนะคะเพราะยังไม่จบ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนาะเราก็ต้องจบซูมแล้วเนาะเพราะว่า เราต้องเตรียมตัวไปเที่ยวกันพรุ่งนี้
ใช่เราต้องเตรียมตัวแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนก็ ไปทายกันค่ะ
รอติดตาม สำหรับวันนี้นะคะก็ซูมจบแค่นี้เนาะ ถ้ามีเรื่องอะไรมาคุยอีก
จบแค่ในซูมนะคะต้องบอกก่อนว่าจบแค่ในซูม แล้วก็
ถ้ามี
แล้วใน
เรา
เรื่องอะไร
วักมา
จะพา
มาคุย
เจอกันแค่
ท่านผู้ชมไป
อีกก็จะ
3คน
ไหนก็
มาอีกรอบนึง
ไปติดตามค่ะ
ตีกันหมดเลย
สวัสดีค่ะกลับพบกับเรา3คนอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
เบนค่ะ
ปอค่ะ
และแนนค่ะในรายการ Foodie on Tour ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาถ่าย Vlog One Day Trip นะคะ
ค่ะแล้วเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนก็ไปติดตามชมได้เลยค่ะ
นี่นะคะร้านแรกเรามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์นะคะ หน้าร้านก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์นะคะ เป็นหนึ่งในสี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัยค่ะ บริเวณเกาะดินแดงค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชามเล็กค่ะ มีให้เลือกทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและเนื้อ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป่ายักษ์เนี่ยเปิดให้บริการมากกว่า 40 ปีค่ะ โดยเริ่มต้นจากราคา 1 บาท และมีโปรโมชั่นอันโด่งดังก็คือสั่งก๋วยเตี๋ยว 20 ชาม แถมฟรีน้ำอัดลมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะเพราะว่าคนเยอะมากค่ะขนาดวันธรรมดาคนก็ยังเยอะเลยค่ะนะคะที่เรารอก็คือมาเรียบร้อยค่ะอันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะของทางร้านนะคะลูกชิ้นปลาใหญ่มาก อันนี้ของปอค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็น เส้นหมี่ขาวน้ำตกหมูค่ะ
ไม่กินผักเลยใช่ไหมคะโอเค
ไม่กิน
ไม่กินผักเหมือนกันเป็นเส้นเล็กหมู
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือเป็นลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นหมูของทางร้านเนี่ยทำเองเลยนะคะพร้อมกับน้ำจิ้มเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วก็เราจะมารีวิวให้ตอนกินเสร็จนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ แต่ว่าคนนี้ค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างรสชาติ ได้ยินไหม
อร่อย
น้ำจิ้มคือยังไง
น้ำจิ้มเด็ดมากค่ะ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอเขาคุณนายเขากินเสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้คือเราก็กินเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมารีวิวหลังกินเสร็จนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับเบนซ์นะคะ เพราะว่าปอกำลังถ่ายรูปอย่างสวยงามนะคะ มานี่ขยับมาได้ยินปะ ทุกคนคะคือจะบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมากใช่ไหมเบนซ์
ใช่
คือทุกคนต้องมากินค่ะร้านนี้ ร้านอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวป่ายักษ์ที่เรากินแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือทองค่ะ คือร้านแบบ คือร้านน่านั่งมากค่ะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วย แล้วก็เขามีคนละครึ่งด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่
ได้ใช้ด้วยเหรอคะ
ไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่ได้สมัคร
โอเคค่ะ ร้านต่อไปเราจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในร้าน เทียนหอม มีแต่ของหอมๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ มีอะไรบ้างปอ
นี่ก็คือเพื่อนที่มาด้วย ให้โชว์เลิกหมวก หมวกหมี
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินหาร้านชานมไข่มุกกินนะคะว่าร้อนมากค่ะ หิวไหมคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราได้เจอ แล้วนะคะ ต้อง พุ่งไปกินเลยค่ะ เพราะว่าร้อนไม่ไหวค่ะ หิวไหมคะ อิ่ม รอคิวก่อนนะคะ วันนี้คนน้อยไม่เป็นไร ใช่ไหมคะ จะกลับยังคะคนนี้
ใกล้แล้ว
ทำไมคะทำไมถึงกลับเร็ว กลัวตกรถใช่ไหม
กลัวตกรถใช่
เราก็จะเหลือสองคนเนาะ
ใช่เราจะอยู่กันสองคน
ใช่ไหมสองคน
เห็นแนนซื้อน้ำแล้วอยากซื้อน้ำบ้างไปซื้อกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะแนนไม่กลัวดำเหรอ
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าแนนมีตัวช่วยค่ะ ก็คือ Biore UV Aqua Rich Watery Essence ค่ะ
นวัตกรรมล่าสุดจากญี่ปุ่น ไบโอเล UV Aqua Rich Watery Essence SPF 50 PA++ กันแดดสูตรน้ำ เนื้อสัมผัสบางเบาเป็นพิเศษ ไม่เหนอะหนะ เพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันสูงสุด ยาวนานกว่าเดิม โดยสูตรใหม่สามารถกันน้ำและกันเหงื่อได้มากกว่าเดิมนั่นเอง สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ค่ะก็จบแล้วนะคะกับ Vlog One Day Trip ของเราในวันนี้นะคะ ถ้าชอบเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้ว EP หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
บ๊ายบาย